สวัสดีครับพบกับช่างเอกนะครับจากอู่ Aek Engineering Tuner ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่อง อ่า remap และเกียร์พังนะฮะ remap และเกียร์พังเนี่ยมีจริงหรือเปล่านะครับ ผมตอบตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ ว่ามีจริงแล้วก็พังได้จริง ๆ พังได้ง่ายมากด้วยนะครับ เกียร์นะครับผมตอนนี้ผมก็ยัง remap อยู่แต่ผมทำไมถึงกล้าพูดอย่างนี้นะฮะ อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมกำลังดูค่ายเองก็มา remap กำลังวิ่ง test อยู่ว่าค่า เอ เอฟ อะไรเป็นยังไงเครื่องเบนซินมันต้อง test เอ เอฟ นะครับถ้าดีเซลไม่ต้อง อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วก็เลยมาทำคลิปคุยกันนะฮะ ถ้าเคยได้ยินกันนะครับ remap และเกียร์พังมีจริงหรือเปล่า แน่นอนครับ มีแน่นอน นะครับผม สิ่งแรกที่เราต้องรู้จักกันก่อนในในคลิปนี้นะครับ มันเรียกว่า ค่า safety of factor นะครับผม อ่ะนะครับ safety of factor เนี่ยมันเป็นพื้นฐานการออกแบบวัสดุเครื่องยนต์หรือว่าอะไรทุกๆอย่างในโลกใบนี้ มันจะต้องมี safety of factor นะครับผม เช่น เรื่อง สะพานแล้วกันนะฮะสะพานเนี่ย สมมุติโหลดที่เราใช้งานกันอยู่ ที่มันใช้ประจำใช้ต่อเนื่องประจำของมันอยู่ที่รับน้ำหนักได้ร้อยตันอ่าในผมยกตัวอย่างนะครับ แต่เวลาเขาสร้างสะพานเขาไม่ได้สร้างสะพานนั้นให้รับน้ำหนักได้ร้อยตันพอดีนะครับเขาอาจจะสร้างให้รับได้สองร้อยตันไปเลย ค่า safety of factor ก็คือหนึ่งเท่าอ่านั่นคือตัวอย่างหนึ่งเท่านะครับ ใช้งานจริงอยู่ประมาณร้อยหนึ่งแต่ว่าเวลาออกแบบหรือผลิตออกมาใช้งานจริงเนี่ยเขาอาจจะใช้ สองร้อยรับได้สองร้อยเลยนั่นคือค่า safety of factor หนึ่งเท่านะครับอันนั้นน่าจะเห็นภาพง่ายนะสะพาน ในเครื่องยนต์ก็เหมือนกันครับ ในเครื่องยนต์ในเกียร์ในอะไรเงี้ยเขาก็จะทำไว้แบบนี้เหมือนกันนะครับผม เช่น เครื่องยนต์เครื่องหนึ่งปั่นแรงม้าออกมาได้สองร้อยแรงม้าที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะปั่นได้สองร้อยแรงม้า เกียร์ตัวเนี้ย เขาจะไม่ได้ทำให้มันรับได้สองร้อยพอดี นึกออกไหมฮะ เกียร์ไม่ได้รับทำให้สองร้อยพอดี เขาอาจจะเผื่อไว้เลย safety of factor สักอ่า ศูนย์จุดห้า เท่า อาจจะรับได้สามร้อยแรงม้าในเกียร์ตัวนี้ นะครับผม คำถามต่อจากประโยคเมื่อกี้ แล้วทำไมไม่ทำให้มันรับได้สักหกร้อยเจ็ดร้อยแรงม้าอ่ามันก็จะมี ข้อจำกัดของวัสดุนะครับผม เขาทำไมถึงไม่ได้ทำให้เผื่อขนาดนั้นนะฮะวัสดุมันก็ต้องแข็งแรงขึ้นเพื่อรองรับไอ้ตัวเนี้ยได้เยอะขึ้น อ่าเฟืองต้องใหญ่ขึ้นเหล็กต้องดีขึ้น อะไรหลาย ๆ อย่างปุ๊บมันจะกลายเป็นต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับเขาก็เลยจะกำหนดไว้แค่ประมาณหนึ่งเพราะว่า เวลาเราใช้งานจริงเนี่ยเราไม่ได้ใช้โหลดร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ ขนาดนั้นตลอดเวลานะครับผม อ่านี่คือ ตัวแรกที่ต้องรู้จักคือ safety of factor นะครับผม แล้วมาเกี่ยวกับ remap ได้ยังไงนะมาต่อกันครับ สมมุตินะครับ การปล่อยพละกำลังของเครื่องยนต์ออกมาจากผู้ผลิตนะครับ สมมติเครื่องตัวเนี้ยมัน ทำแรงม้าได้สองร้อยในใน ในเดิมๆของมันนะครับ แต่เวลาขายจริงเขาไม่ได้ขายปล่อยออกมาร้อยเปอร์เซ็นต์ ปล่อยมาขนาดนั้นมันจะมีการบล็อกแรงม้าไว้ค่านึงครับ เช่นให้เครื่องยนต์ตัวเนี้ยทำงานสูงสุดแค่หกสิบเปอร์เซ็นต์พอนะครับ ขายรถออกมาเปิดสเปคออกมาแค่ร้อยห้าสิบอ่าอีกห้าสิบตัวเนี่ย เขาบล็อกไว้ไม่ให้มันออกมาเพราะว่าเดี๋ยวมันเยอะเกินไปนะมันมันปั่นโหลดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องมันจะเกิดความเสียหายกับอุปกรณ์ได้หรือว่าการสึกหรอมันจะสูงอายุการใช้งานมันจะสั้นอะไรทำนองนั้นนะครับผมเขาเลยจะมีการบล็อกไว้ ประมาณหนึ่งเลยนะครับบางบางค่ายบางอะไรบล็อกไว้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับผมเพื่อให้มัน อยู่ได้แบบอายุการใช้งานยาวนานนะครับ ก็จะมาเข้าเรื่องเลยการ remap นะฮะ การ remap ก็คือการเข้าไปแก้ค่าใน ECU นะครับ การเข้าไปแก้ค่าพวกเนี้ยมันสามารถไปปลดบล็อกได้นะครับมันจะไปปลดบล็อกสมมติว่ารถคันนี้บล็อกมาที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงรอบหนึ่ง ไม่เอาอะเราอยากได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเราก็ไปไม่ให้มันบล็อกแล้วเปิดมันออก เปิดบล็อกออกจ่ายน้ำมันเพิ่มเข้าไปเพิ่มเทอร์โบเข้าไปปุ๊บ เครื่องยนต์มันทำงานได้เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทีนี้มันแรงขึ้นผู้ผลิตก็ออกแบบมาให้เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเต็มเหนียวเลยปลดบล็อกเฉยๆ ปลดบล็อกไม่พอ เพิ่มน้ำมันด้วยเพิ่มแรงดันอากาศเพิ่มอะไรเนี่ย มันจะทำงานได้แบบ อ่าเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ อ่านะครับมันเลยทำให้มีแรงม้าออกมาเยอะแยะมากมายเลยแรงบิดเพิ่มบานเลยนะครับผม ถามว่าเครื่องจะพังไหมนะฮะอ่าย้อนกลับไปที่ Safety of Factor สักครู่ นะครับตัวเครื่องยนต์นะครับมี Safety of Factor อยู่เยอะนะฮะอย่างน้อยหนึ่งเท่าแน่นอนนะครับผมสมมติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมันเนี่ยคือ อืมสองร้อยแรงม้าตั้งแต่ต้นเราเอาประโยคเดียวกันนะฮะสองร้อยแรงม้าเราปั่นไปปั่นมาโผล่ไปได้ถึงสามร้อยเลยนะครับมันยังไม่พังนะครับเพราะว่ามันมี safety อยู่ สมมติมันรับได้สูงสุดถึงสี่ร้อยเลยเครื่องบล็อกเนี้ยในการสูบเดิมลูกสูบเดิมอะไรเดิมพวกนี้มันจะรับมี safety ตัวเนี้ยคาไว้อยู่นะครับผม ประเด็นที่มันทำให้มันพังอีกตัวนึงฮะที่มันจะโผล่ตัวแปรใหม่เข้ามามันคือ shock load นะครับผม shock load คืออะไรก็คือโหลดแบบกระทันหันโหลดแบบกระแทกโหลดแบบ อะไรทำนองนั้นนะครับลักษณะก็คือยกตัวอย่างค้อนแล้วกัน สมมติค้อนเนี่ยมีน้ำหนักอยู่สองกิโลนะฮะถ้าเราวางเฉยๆมันก็สองกิโลแต่ถ้าเรากระแทก แรงกระแทกมันอาจจะสอง สาม สี่เท่าตัวของมันนะเปี้ยงเข้าไป น้ำหนักที่มันกระแทกลงไปนั่นคือ shock load อ่ายกตัวอย่าง อะไรเนาะ ไม้แล้วกันนะไม้เราจะหักไม้เนี่ยเราหักเงี้ย เราหักแบบง้างเงี้ยมันหักยากแต่ถ้าเรากระชากปั้ง มันจะหักง่ายกว่านะครับผม หรืออะไรหลายๆอย่างที่เป็นทำนองเนี้ยคือใช้แรงดันเข้าไปเฉยๆนะไม่เป็นไร นะครับแต่ถ้าเป็นการกระชากแรงปักปักมันจะหักง่ายหรือว่าแรงดึงแรงอะไรอะไรทำนองนั้นนะครับผมอาจจะใช้คำพูดนึก อ่าคำพูดไม่ค่อยออกประมาณนั้นแล้วกันเป็นโหลดแห่งการกระแทกโหลดกระทันหันโหลดแบบ shock load ตามชื่อมัน นะครับ ทีนี้เมื่อเราจูนเราเพิ่มนู่นนี่นั่นเข้าไปโอเคแหละเราจูนไว้ที่ อ่าสามร้อยแรงม้าแล้วแต่เครื่องยนต์รับได้ถึงสี่ร้อยแต่บางจังหวะนะฮะที่มันกระแทกคันเร่งปื๊ดลงไปเนี่ย มันจะเกิดการ over ของอะไรหลายๆอย่างโดยเฉพาะ boost นะฮะเทอร์โบ บางทีมันคุมแบบ รอบมันไม่นิ่งอ่ะ boost มันกระชากปั้งไปก่อนเลย เลยจากที่เราจูนไว้มันจะจะมีค่าตัวเนี้ยเกินขึ้นมาที่รถไส้แตกรถก้านสูบหักอะไรพวกเนี้ยส่วนมากมันจะพังด้วย shock load นะครับไม่ได้พังด้วยธรรมชาติของมันนะครับ อ่านั่นแหละครับ การจูนพวกนี้ก็จะมี limit ไว้นะครับเราจะไม่เปิดมันเยอะขนาดนั้นต้องเผื่อค่าที่มัน ไม่พังไว้ด้วยนะครับ เผื่อ shock load เผื่ออะไรพวกเนี้ย หลายๆอย่างเลยเผื่อไว้แล้วก็เกียร์อีกอย่างนะฮะ เกียร์เนี่ย มันจะถูกออกแบบไว้แบบไม่ได้แบบเปิดมา รับเครื่องยนต์ได้เต็มเหนียวขนาดนั้นนะครับอย่างที่บอกคือตอนแรกคือมันมีข้อจำกัดของวัสดุ นะครับมีข้อจำกัดวัสดุมีขนาดของชิ้นส่วนมีอะไรพวกเนี้ย มันเลยเป็นข้อจำกัดว่าเกียร์ลูกเนี้ย รับแรงม้าอยู่ได้ประมาณเท่าไหร่นะครับก็จะมีสเปคบอกผู้ผลิตต่างๆเขาก็จะบอกมานะครับผม การ remap ก็จะต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าเครื่องยนต์อ่ะมันเพิ่มได้เยอะแต่เกียร์เนี่ยมันจะโดนบล็อกไปเยอะโดยเฉพาะเกียร์ออโต้นะครับ มันไม่ได้แบบรับเครื่องยนต์ได้หมดเสมอไปนะครับผม ถามว่า remap แล้วมันจำเป็นต้องเกียร์พังหรือเปล่ามันอยู่ที่การขับด้วยนะครับบางที ช่างเขาก็ใจดีนะฮะเปิดอยากได้ตัวเลขกราฟสวยๆเปิดมาเยอะๆไว้ก่อน คนขับก็ต้องรู้นะครับผมคนขับต้องรู้ว่าการเปิดการที่แบบเครื่องยนต์มีแรงม้าเยอะขึ้นมีกำลังเพิ่มขึ้นเนี่ย มันจะต้องถ่ายทอดไปถึงชิ้นส่วนอื่นตั้งแต่เกียร์เพลา ล้อหรืออะไรต่างๆทุกอย่างมันรับโหลดสูงขึ้นทั้งหมดนะครับผม เขาเปิดมาให้นะครับเราก็ต้องรู้จักใช้นะครับผมมีตะบี้ตะบันกระทืบเหยียบอย่างเดียวกระแทกนอกจากเครื่องจะพังแล้วเกียร์จะพังช่วงล่างจะพังด้วยมันไม่ใช่แค่เกียร์หรอกครับที่จะพังมันพังได้หลายอย่างครับถ้าเราไปเปิด limit มัน นะครับผมเพราะผู้ผลิตเขาบล็อกไว้เนี่ย เขามีเหตุผลนะครับเขาต้องการให้อายุการใช้งานมันยาวนานแต่พอเรามาใช้นะครับ เรามาใช้งานเรามา modify เพิ่มทำอะไรเพิ่มเราก็ต้องเพิ่ม limit ให้ตัวเองนะครับผมผมขอใช้คำว่านี้นะครับ สมมติรถเรา เดิมๆปล่อยมาห้าสิบ เราใช้ limit ของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมันก็ไม่พังนะฮะหรือมันจะพังมันก็พังยากกว่าแหละ แต่เมื่อเราเปิดรถเรามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องลด limit ตัวเราลงครับ นะครับก็คือลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวเราเมื่อก่อนเราเคยตะบี้ตะบันเหยียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเราอาจจะลดกำลังขาของเราลงมาหน่อยนะฮะ เราอาจจะใช้ขาของเราสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอเพื่อให้ถนอมรถยนต์ให้มันอยู่กับเราไม่ให้มันพัง เราจะใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยได้ไหมก็ใช้ได้ครับบางทีเราจะเร่งแซงเราต้องการพละกำลังเราต้องการอะไรเงี้ยใช้ได้เป็นบางครั้งแบบ เออก็รู้ว่าเหยียบเนี่ยประมาณนี้มันจะไม่พังหรอกมันเหยียบได้อยู่แล้วแต่มันจะต่อเนื่องบ่อยๆซัดยาว รถดีเซลเทอร์โบจูนมาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเล่นลากยาว ยี่สิบถึงสามสิบ โลพังครับแน่นอน นะครับเพราะรถเดิมๆมันไม่ได้ออกแบบมาขับแบบนั้นนะฮะ การ remap เข้าไปมันก็เลยจำเป็นต้อง รู้จัก limit ของตัวเองนะครับ อันนี้ผมก็ยังคง เป็นได้สองอย่างนะแบบคุยกันเรื่องนี้เป็นได้สองส่วนคือช่างที่ remap กับคนขับเนี่ยแหละ ไอ้สองคนเนี้ยมันต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะครับ ไอ้คน remap ก็ต้องดูสภาพคนขับด้วยบางทีขับอย่างเดียวไม่ได้สนใจโลกอะไรเลยก็ต้องบล็อกไว้ให้เขาหน่อยครับบล็อกไว้เออ เปิดอย่าไปเปิดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเปิดให้มันแปดสิบพอนะครับเพราะว่า เดี๋ยวไปเปิดให้เขาหมดเขาไปตาเบี้ยมันเหยียบพังแล้วเขาจะมาโทษเราได้นะครับผม กับคนขับอีกประเภทหนึ่งนะฮะขับนิ่มขับอะไรแต่ว่าต้องการมีไว้ใช้ยามที่ฉุกเฉินอยากเร่งแซงแบบพรวดเดียวพ้นอย่างเงี้ยอยากได้กำลังร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็เปิดไว้ให้แต่ต้องคุยกันก่อนว่าคุณอย่าทำแบบนั้นบ่อยๆนะครับหรือว่าทำได้แต่อย่าต่อเนื่องนะครับเพราะรถมันออกแบบมา ไม่ได้ใช้งานขนาดได้ขนาดนั้นนะครับผม ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของการพูดคุยกันแล้วครับ เราต้องไปพูดคุยกันให้เข้าใจนะครับ ระหว่างช่างกับคนขับนะครับว่า มันจะทำยังไงได้นะฮะ แล้วก็ คำถามที่ว่า remap แล้วเกียร์พังจริงไหมก็อย่างที่บอกไปทั้งหมดนะครับมันก็จริงมันเป็นไปได้สูงนะครับ อยู่ที่การขับของเราแล้ว นะครับ เราจะขับปกติของเราเราใช้ชีวิตแบบปกติแต่เราอยากได้พละกำลังเพิ่มขึ้นเนี่ยไอแนวนั้นนะไม่พังแน่นอนครับ ไอที่มันจะพังคือประเภทแบบเหยียบรอบสุด redline สับเกียร์หนักๆบ่อยๆอ่ะนั้นนะพังแต่ถ้าคุณขับแบบใช้งานทั่วไป remap ใช้งานในเมือง คือต้องเข้าใจก่อนว่า remap มันมีหลายแบบนะครับคือการเข้าไปแก้เกาะแก้กล่องแก้ค่าในกล่องมันแหละ นะฮะเราไปแก้แค่บางอย่างแก้แค่พอมัน ขับได้สนุกสนาน ไม่ได้ไป ขับประเภทแบบซิ่งหลังถนนจัดๆเนี่ยมันก็ไม่พังหรอกครับ มันไม่ได้พังง่ายขนาดนั้นนะครับผมมันต้องพังแบบ โหลดหนักๆจริงๆคุณต้องรีด สองสามร้อยแรงม้าออกมาจริงๆมันถึงจะพังกันได้นะครับผม โอเค คลิปก็ยาวพอสมควรก็ คงไม่มีใครฟังมาถึงจุดนี้เนาะใครมีก็คอมเมนต์ให้ผมหน่อยแล้วกันผมอยากรู้ว่ามีคนฟังผมหรือเปล่านะฮะ โอเคครับผมสวัสดีครับ